โอกาสของนักธุรกิจครับ ไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่าครับ บนโลกออนไลน์ แม่มดออนไลน์ครับ เปิดโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่แห่งปีครับ โปรเจกต์ KPITHailand ครับ โปรเจกต์นี้เราสร้างคนสำเร็จแล้วมากมายนะครับ และคุณเป็นคนหนึ่งครับ ที่มีโอกาส วันนี้เราเปิดรับหลาย ๆ คนครับ เริ่มต้นนี้เลยครับ กาแฟแม่มดหนึ่งลัง หรือ บวกกับโกโก้แม่มดหนึ่งลังครับ แค่ สอง ผลิตภัณฑ์นี้คุณก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์ KPITHailand ครับ สิ่งที่คุณจะได้จากโปรเจกต์ KPITHailand มีอะไรบ้าง หนึ่ง ครับ สามารถสะสมยอดได้ครับ สอง ครับ ได้รับการขยายทีมครับ สาม ครับ ได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านการตลาดออนไลน์ออฟไลน์ครับ ของบริษัทแม่มดออนไลน์ครับ วันนี้เราจะดูแลคุณด้วยหัวใจครับ ใครที่เป็นนักธุรกิจหรือใครที่กำลังมองหาธุรกิจบนโลกออนไลน์ครับ โปรเจกต์ KPIThailand นี่คือโอกาสของคุณครับ